วัย
สวัสดีค่ะ นี่คือ The Camp แคมป์สุดขั้วเออแล้ววันนี้ศิลปินเป็นใครคะพี่เด็ก
ศิลปินนี่ฮะถ้าหลายๆคนเนี่ยนะฮะโอ้โหเคยเห็นนะต้องคุ้นภาพนี้เลยลากกระเป๋าฮะ
แอร์โฮสเตส
แอร์โฮสเตสเพิ่งลงจากเครื่องบิน ไม่ใช่
อะไรล่ะ
นี่ไง บนทางเดินที่ดูยาวไกล
ไม่โดนแล้ว ตัดแถว เรียงตามตามตับไป เรียงตามลำดับเลย
และตอนนี้นะครับเรามาตั้งค่ายนะฮะกันอยู่ที่ค่ายลูกเสือสวนสยามนั่นเอง จัดแถว
เราจะให้คุณแบ่งเป็นสองทีมพี่นัทพะแพงแล้วก็พี่กฤษอยู่ทีมหนึ่งโอ้พี่แพรวแต็บแล้วก็พี่เติ้ลอยู่ทีมหนึ่งโอเค
และในฐานนี้ชาวแคมป์จะต้องเจอกับบททดสอบที่จะต้องอมด้วยกันกินด้วยกันตีด้วยกันแล้วก็แตกด้วยกัน <laughs> แค่คิดก็สุดชั่วแล้วอะสุดขั้วแล้วครับ
เรามาถึงด่านที่ถือได้ว่าเป็นการรวบรวมนะฮะความสามัคคีนะฮะความไม่สามัคคีด้วย
ความแข็งแกร่ง
ความแข็งแกร่งก็มี
ใช่ให้ให้ทีมพี่ต้นเลือก
เอาไงดีครับ
ให้เขาก่อนก็ได้
ให้เขาก่อนให้เขาก่อน
เราจะบอกนะฮะ
เดี๋ยวเราจะนำห่างเกินไปแล้วมันจะไม่มีกำลังใจเล่น
และในบททดสอบนี้แต่ละหมู่จะต้องผูกขาติดกันจากนั้นก็รีบฝ่าด่านสุดขั้วที่มีตั้งห้าโอ้ย ตั้งห้าด่านด้วยกันหมู่ไหนเร็วที่สุดก็ได้เฮแต่ถ้าหมู่ไหนช้าก็ฮากันละทีนี้
อ่ะเดี๋ยวฟังนกหวีดจากเฟิร์นนะฮะหนึ่งสองสาม
โอ้โหหมู่แรกที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงตั้งห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วจริงๆแล้วก็มาถึงด่านแรกที่ชาวแคมป์ทุกคนจะต้องร้อยด้ายเข้าเข็มตาใครดีก็ทำได้แต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็แสดงว่า
กระจกตาขุ่นมัวกลัวเป็นต้อโดนเพื่อนล้อว่าเป็นตากุ้งยิง
ได้คุณกิตได้ฮะเหลือพี่นัทฮะ สายตายังไหวอยู่หรือเปล่าครับพี่นัท
เข้าอ่ะ
เหลือพี่นัทคนเดียว
สายตาอะไรเห็นมั้ยน่ะสายตา
ผมว่าจะแพ้อยู่ที่เกมนี้เลยนะ
ได้แล้ว
โอเคไม่ได้เราไปฮะ
และในด่านที่สองชาวแคมป์แต่ละคนจะต้องเลือกคีบเมล็ดพันธุ์ธัญพืชคนละอย่างอย่างละห้าเมล็ดโดยแยกใส่ถ้วยส่วนที่เหลือ
อีนี้บังขอนะจ๊ะนายจ๋าพอดีอินนิชันทั่วหมดนะจ๊ะนายจ๋า
แยกกันเลยนะฮะ
แม่หมู่นี้ทำเวลาค่อนข้างดีทีเดียว พอคีบเมล็ดแรกแล้ว เมล็ดต่อไปก็ไหลมาเทมาเป็นเทน้ำเทท่าโอ้โหยเอาเอามาเรื่อยๆโอ้โหยมาเร็วยิ่งกว่าน้ำท่วมซะอีกโอ้ยเอาโอ้โหยมาอีกแล้วนั่นโอ้โหมาอีกแล้ว
โอเคแพง ครบแล้ว
และในด่านที่สามนี้ ชาวแคมป์จะต้องตั้งกระป๋องน้ำอัดลมทั้งสามด้วยขอบข้างให้ได้โดยการจัดการน้ำที่อยู่ข้างในยังไงก็ได้ จะดูดดื่มเลียเทถุย <laughs> ยังไงก็ได้ไม่ว่ากันขอให้ตั้งได้เป็นพอ อ้าวโอ้โหชาวแคมป์พะแพงทุ่มเทกับด่านนี้แบบไม่เลือกวิธีการจริงๆครับทั้งดื่มทั้งบ้วนทิ้งแถมเรอให้แฟนๆเดอะแคมป์อีกต่างหากโอ้โหเหม็นเปรี้ยวได้ที่เลยอ่ะ
น้ำยังเยอะกันเกินไปนะฮะ
เออพี่นัทได้แล้ว เออ
หนึ่งสองสามผ่านครับ
หลังจากที่เสียเวลาดูดดื่มกันมาสนานนะครับมาถึงด่านที่สี่ก็ไม่มีอะไรยากแค่ปิดตาตีแตงโมโดยที่คนกลางคอยบอกพิกัดส่วนคนปิดตาก็ตีลูก
ซ้าย
เอ้ยอย่างนั้นแหละตีมันเอ้ยตีมัน
ถอยหลังถอยหลัง ขวาขวา ขวาซ้ายหยุด ข้างหน้าขวานิดนึงขวาขวา
หลังจากที่ตีหมอเฮ้ยตีแตงโมแตกไปแล้วนะครับในด่านสุดท้ายชาวแคมป์จะต้องเก็บแอปเปิลทั้งห้าลูกที่อยู่ในตามที่ต่างๆนำมาเรียงเป็นแถวตั้งให้ได้ทั้งห้าลูกด้วยวิธีการใดก็ได้โอเค
แอปเปิลอยู่นี่ครับ แอปเปิลอยู่ข้างบนฮะ
หลังจากล้มผิดไปชั่วครู่พอหันกลับมาอ้าวก็เจอแอปเปิลพอดีเลยแม่เก็บกันได้ดีทั้งสามลูกเลยนะโอ้โหเร็วจริงอะแล้วแล้วลูกที่สี่อยู่ที่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอ้าวใครปล่อยให้คิงคองไปเล่นกายกรรมเปียงยางบนนั่นล่ะครับเนี่ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่ทันแล้ว อันนี้มันไม่สนุก
ต้องกินด้วยต้องกินด้วย
นี่นี่นี่
เอ่อในที่สุดเราก็ได้ลูกที่สี่หลังจากนั้นก็เริ่มเร่งฝีเท้าหาลูกที่ห้าอู้นั่นมันอยู่ในน้ำนี่นา <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรเรามีอุปกรณ์ที่ใช้เกี่ยวแอปเปิลเข้าฝั่ง
สิบเอ็ดนาที
<laughs> พยายามอีกนิดนะจ๊ะ
สิบเจ็ดฮะ
โอเค ระวังระวังตกน้ำโอ้
โอ้
สบายเลย
ถือว่าโอเค
เขามีตะเกียบทำเป็นแง่งด้วยเพื่อที่จะได้เกี่ยวมันเข้ามาง่ายๆ
ตั้งให้ได้ห้าลูกนะฮะ โอ้โห
อะไรเนี่ยคนเนี้ย
อาจจะเครียดแค้น
เออ
น้องเปิดนิดๆหน่อยๆนะฮะ
เออได้แล้วได้แล้ว
หนึ่งสอง
หยุดได้แล้ว
สามหยุดครับ
เสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อยกับหมู่แรกแม่ลุ้นกันปัสสาวะเหนียวเลย <laughs> ไปลุ้นกับหมู่ที่สองกันบ้างดีกว่าเอาสู้ๆ
เอาละครับพร้อมแล้ว
โอ้เย่
หนึ่งสองสาม
โอ้โหอะไรขนาดนี้
เฮ้ยทีมนี้สามัคคีฮะเมื่อกี้ทีมนี้คุยไว้เยอะด้วยนะฮะ
วันธงชัยคุยไว้เยอะมือสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยอ่ะ
โอ้โห
ได้แล้ววันธงชัย
ไม่ต่างกับพี่นัทเลยฮะ คุยไว้เยอะ
ได้แล้วได้แล้ว
แม่ชาวแคมป์วันธงชัยแค่ด่านแรกก็ช้าเป็นเต่าแล้วนะครับแต่เขาฝากบอกมานะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยแค่ลองเชิงแต่ต่อไปเนี่ยเขาจะเอาจริงไม่ได้โม้อืม
ไม่ถึงแขนสั้นขาสั้นด้วย
แม่หมู่ที่สองทักษะในการใช้ตะเกียบนี่มันเทพจริงๆนะครับแป๊บแป๊บคีบแป๊บแป๊บคีบครบโอ้โหสุโค่ยจริงๆ
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วไปเร็ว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 ด่านต่อไปตั้งกระป๋องให้เร็วครับ
ไปเลย
โอ้โหหมู่นี้ทำเวลาได้ดีมากเลยนะครับเนี่ยแม่ดูสิแป๊บแป๊บไปกินน้ำแล้วเอ้าหมดป๋อง
น้ำน้อยไปน้อยไปก็ตั้งไม่ได้นะฮะปล่อยเลยปล่อยมือเลยครับแพลว
พยายามอย่าวางเออแพ้ได้แล้ว
น่าได้แล้วไปหนึ่งสองสาม
บ้าแล้วค่ะ แรง
เออได้แล้ว
ตรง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 นี้แหละค่ะตรงหน้าเลย
แม่แม่นจริงๆทั้งคนบอกพิกัดทั้งคนตีเรียกได้ว่าต่อให้มีเป็นไรก็ตีไม่พลาดหรอกครับ <laughs> ไปไปมาๆก็ถึงด่านสุดท้ายแล้วแต่ถ้าทางด้านนี้ยังมีคนแรงเหลืออยู่เอ้าเหลือยังไงไปดู
อันนี้คือไงอ่ะ
ไปเลยเดี๋ยวให้มาฮะ
ไปตั้งไม่ได้อ่ะไปตั้งไม่ได้อ่ะ แน่นแน่นแน่นนะเดี๋ยวหลุด
อุปกรณ์สำหรับเก็บแอปเปิลของหมู่นี้ไม่ต้องต่อให้ยืดยาวก็สามารถสอยแอปเปิลเข้ามาถึงฝั่งจนได้ <laughs> เดี๋ยวไปดูวิธีการของหมู่นี้กันบ้างดีกว่าว่าจะตั้งแอปเปิลกันยังไง
กันได้นะฮะคิดดีๆนะฮะทีมนู้นเขาใช้ปากกัดนะฮะ
เขาใช้ปากกัดก็ใช้ถีบ
หลังจากที่ลองมามากมายหลายวิธีมันก็ยังไม่ตั้งโดเดสักทีชาวแคมป์แพรวก็เลยปิ๊งไอเดียได้อย่างหนึ่งเป็นอะไรไปดู
เออตะเกียบมีไว้ทำอะไร เออตะเกียบ
<laughs> นับเป็นวิธีที่ชาญฉลาดจริงๆกับการเอาตะเกียบมาเสียบลูกแอปเปิลถ้าเสียบเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปปิ้งต่อเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ลูกชิ้น
สอง
รับ
หนึ่งสองสามอยู่แล้ว
เสร็จเรียบร้อยกับบททดสอบทั้งห้าด่านเดี๋ยวช่วงหน้ามารอลุ้นกับบทลงโทษสำหรับผู้แพ้ที่บอกได้เลยว่าแสบปากแต่กระดากที่ <laughs> แสบ